สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนเมนี้แอดเพ็ญเขาเลขวิ่งบนให้เด่น 2 เด่น 3 เด่น 4 เด่น 5 ค่ะ ต่อมาแนวทาง 2 ตัวบนค่ะมี 7 2 7 3 7 4 7 5 8 2 8 3 8 4 8 5 9 2 9 3 9 4 9 5 0 2 0 3 0 4 0 5 ค่ะ ต่อมาส.ท.ว.ชเขาเลขวิ่งบนให้เด่น 5 เด่น 6 เด่น 7 เด่น 8 เด่น 9 เด่น 0 เด่น 1 เด่น 2 ค่ะ ต่อมาอาจารย์คมเขาวิ่งบนล่างให้เด่น 9 2 ตัวบนล่าง 9 1 9 7 9 3 9 8 6 1 6 3 6 7 6 8 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต่าทองเขาวิ่งบนให้เด่น 1 2 ตัวบน 1 8 1 7 1 9 3 ตัว 9 1 8 9 1 7 9 8 7 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เก่งนางรองค่ะ 2 ตัวบนมี 9 0 9 1 9 2 9 3 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เก่งนางรองเขาวิ่งล่างเด่น 1 เด่น 3 2 ตัวล่าง 1 6 1 7 3 6 3 7 ค่ะ ต่อมาหวยมังกรเมลัยค่ะ 2 ตัวบนล่างมี 4 8 4 1 4 4 5 8 5 1 5 4 6 8 6 1 6 4 7 8 7 1 7 4 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าเขาวิ่งบนให้เด่น 9 3 ตัว 6 9 2 8 9 2 7 9 0 8 9 0 6 5 2 2 ตัว 9 0 9 2 9 8 5 2 ค่ะ ต่อมาเซียนท่าทรายค่ะวิ่งให้เด่น 2 เด่น 3 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งหม่ำค่ะให้เด่น 6 เด่น 9 ค่ะ ต่อมาพ่อใหญ่คำแสงค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 9 5 ล่างค่ะงวดนี้วิ่งบนให้เด่น 2 วิ่งล่างให้เด่น 4 2 ตัวบนล่าง 2 7 7 2 3 8 8 3 7 4 4 7 9 4 4 9 ค่ะ ต่อมารัชนกไฮเปอร์ค่ะมี 2 7 2 8 2 9 2 0 2 1 3 7 3 8 3 9 3 0 3 1 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1 ค่ะ ต่อมาเด็กตากค่ะ 2 ตัวล่างมี 5 2 5 3 8 3 8 4 6 1 6 2 9 2 0 2 9 3 8 2 7 2 2 3 9 4 1 2 0 3 6 3 ค่ะ ต่อมาเด็กตากค่ะ 2 ตัวบนมี 6 3 9 4 2 3 0 3 1 2 7 2 5 2 0 2 5 3 6 1 6 2 9 3 7 3 8 2 1 3 8 4 ค่ะ ต่อมาเจ๊ฟองเบียร์เขาวิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 9 3 9 6 9 7 9 8 3 ตัว 8 9 9 7 9 0 3 9 2 ค่ะ ต่อมามาตุค่าล้านเปอร์เซ็นต์เขาวิ่งบนล่างให้เด่น 1 เด่น 0 3 ตัว 0 5 1 0 7 1 9 7 1 7 4 1 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ